สร้างภาษาขึ้นมา ให้พูดเพื่อจะสื่อกันได้ ทีนี้ภาษาที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ย มาจากไหนมาจากความคิดความคิดแต่ตัวสร้าง แต่สร้างภาษามาเช่นเรียกขึ้นว่านี่พ่อนี่แม่นี่ลูกอันนี้วัวนี่ควาย เมื่อก่อนมันก็ ร้องอ้อแอแอใช่ไหมเรียกแม่เด็กอะเรียกอ้ออ้อแอแอแอ มันก็เป็นภาษาพูด ทีนี้พอ นานๆเข้ามันก็ทำเป็นภาษาเขียน เห็นไหมตามผนังถ้ำเป็นรูปวัวก่อน มาเขียนเป็นรูปสัตว์ต่อไปมันก็ทำเป็นขีดสองขีดสามขีดแล้วเป็นตัวหนังสือนี่วัวอันนี้ควายอันนี้กวาง เหมือนภาษาจีนเนี่ยนะ เออภาษาจีนมัน มันก็จะเขียนเป็นเส้นเส้นเส้นแทนค่าเป็นรูปก็จะเริ่มเป็นภาษาขึ้นมา ภาษาเนี่ยมันก็ไปแทนรูป แทนค่ารูป แล้วมันก็ตั้งชื่อใส่ไว้เนี่ยเช่นว่า อันเนี้ย
ส้ม
มันเรียกว่าส้ม อันนี้มันเรียกว่าลำไย ทีนี้มันเป็นสมมุตินะเนี่ยมันไม่ได้มีจริงนะ ถ้าเราเรียกอันนี้ลำไยก็ได้ เรียกอันนี้ส้มก็ได้ใช่ไหม อันนี้เรียกว่า แตงกวาก็ได้ นะอันนี้เรียกว่า ถ้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นส้มไม่มีจริงใช่ไหม เออลำไยก็ไม่มีจริงใช่ไหม
ค่ะถูกสมมุติขึ้น
เออมันสมมุติขึ้นมาเพื่อจะเรียกชื่อนะ
อืม
เออมันสมมุติขึ้นมาที่จะเรียกชื่อ แล้วทีเนี้ยเราติดแต่เราติดไอ้สมมุติเนี่ย เราติดสมมุติเนี่ย ติดร่างกายนี่เรียก นี่เรียกเอ่อนายกนายขอนายดำนายแดงแล้วเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกอันนี้สำคัญเลยนะพอเป็นลูกเฮ้ยอาจารย์สมมุติได้ไงลูกจริงอ่ะหนูคลอดมาเองใช่ป่ะ เออหนูเชื่อไหมว่าเป็นสมมุติว่าเป็นลูกจริงหรือว่าไม่ไม่ใช่ลูกอ่ะ เลยนะ
อืม ถามว่าสมมติไหม
เออ
มันก็จริงๆมันก็เป็นสมมติ
เออ
แต่ ในรูปอ่ะมันเป็นความเป็นจริง ใช่ไหมอาจารย์
อ่านี่จะพูดให้ฟังนี้
เพราะว่าเขาออกมาจากเรา
เออเห็นไหมมันมีเรามีเราก่อน
อืมมันมีคำว่าเรา
พอมีเราก็เลยมีเขา
อืม
มีแม่ก็เลยมีลูก อันนี้มันเป็นแค่สภาพธรรมเป็นแค่ธาตุ ไอ้สภาพธรรมที่เป็นสักแต่ว่าธาตุนี่มีอยู่จริง เป็นธาตุสี่เป็นก้อนที่เราสัมผัสได้เนี่ยมีอยู่จริงตาสัมผัสได้มือสัมผัสได้เนี่ยมีอยู่จริง แต่ว่ามันไม่ใช่ลูกคำว่าลูกอ่ะคือสมมุติ ที่เราให้ค่าไว้ว่านี่คือลูก นี่คือสามีนี่คือภรรยา
อืม
เห็นไหม ตอนที่คลอดออกมาเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นลูกนะ
ใช่
เขาไม่ได้เขียนชื่อมาเลยนะถูกไหม ชื่อไม่ได้เขียนไว้ ออกมา
ไม่ได้เขียน
เออ
มีเราสมมุติเป็นผู้ตั้งให้
ใช่ แล้วก็ตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นลูก
ค่ะ
แล้วพอโตขึ้นหน่อยเราไปยัดเยียดว่านี่เธอลูกเธอลูกแม่ลูกแม่เขาก็เลยเออฉันเป็นลูก เขาก็ก็ยอมรับเอาเฉยๆกันนั่นแหละพอเขาโตขึ้นเขาก็ไปไหนก็ไม่รู้ ถูกไหมไปตามสภาวะของเขา
ใช่
เออเพราะคำว่าลูกคำว่าแม่เนี่ยมันก็คือสมมุติ
เข้าใจ
แล้วเราติดตรงไหนเราติดไอ้สมมุติอันเนี้ยแล้วมันทำให้เกิดตาย เข้าไปในวนอยู่ในวัฏฏะทุกข์ในภพในชาติเนี่ยติดสมมุติอันเนี้ย
ถ้าสมมติเรามีลูกแล้วเราไม่ได้บอกให้เขารู้ว่าเราเป็นแม่
เขาก็ไม่ใช่เห็นไหมเขาก็ไม่มาเรียกต่อเจอหน้าเขาก็ไม่เรียกเราว่าแม่เลย
ก็ไม่มีความรู้ เออเออ ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละหนูเข้าใจแล้ว
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ถ้า ถ้าพอเกิดปั๊บเราคนอื่นไปฝากเลี้ยงแล้วก็บอกว่าเธอคนแม่เลี้ยงนี่คือแม่นะเขาก็จำมาว่าคนนั้นเป็นแม่
เขาก็จะจำเป็นคนนั้นเป็นแม่
เออเห็นไหมคำว่าแม่
อืม
มันก็เลยไม่ได้มีจริง
มันก็เลย
ไม่ได้มีจริงเลย
ทุกอย่างถูกสมมุติโดยมนุษย์เรา
อ่า
ระบุขึ้นมา
เราระบุขึ้นมาเราตั้งขึ้นมาแล้วเราให้ค่าขึ้นมา
อืม
ไอ้หนูหนูต้องเข้าใจเรื่องนี้
อืม
ถ้าหนูเข้าใจเรื่องนี้หนูจะคลายออกจากทุกเรื่อง คลายในการยึดถือทุกเรื่อง ถ้าเข้าใจเรื่องสมมุติเนี่ย เพราะมันคลายยึดถือตั้งแต่ตัวตนนี้ก่อนละตัวร่างกายเนี่ย
ใช่
พอตามือสัมผัสเอาร่างกายนี้มันสมมุติ เรายึดถือไม่ได้เราก็ต้องวางต้องปล่อยไป พ่อแม่ลูกคือสมมุติสิ่งของยิ่งของไกลๆอย่างเงี้ยของใช้อะไรพวกเนี้ยพวกนี้มันก็เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้นเลย ไม่ใช่สิ่งที่มันมีอยู่จริงเลย แต่สิ่งที่มันมีอยู่คือตาไปสัมผัสสัมผัสกระทบอ่ะมันมีอยู่ มันสัมผัสกระทบมือจับอ่ะมีอยู่ เป็นสักแต่ว่าธาตุมันเป็นแค่ธาตุหมดเลย เพราะ ส้มกาชาม่านตัวเราเป็นอันเดียวกัน เพราะอันนี้มันเป็นธาตุสี่ใช่ไหมตัวเรา กาก็ธาตุสี่ม่านก็ธาตุสี่เก้าอี้ธาตุสี่โซฟากระเบื้องนี่ธาตุสี่หมดเลยใช่ป่ะ ว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน
อืมค่ะ
มันเป็นสักแต่ว่ารูปนะอันที่อาจารย์เขียนเมื่อกี้คำว่ารูปอ่ะ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นรูปอันนี้มันเป็นสิ่งที่จิตไปไปสัมผัส จิตสัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นเนี่ยเป็นเป็นรูปหมดเลยจิตไปรู้รูปไอ้จิตรู้รูปแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่ความคิดมันไปให้ค่าว่าอันนี้คือส้มอันนี้คือเก้าอี้อันนี้คือโต๊ะเห็นไหมมันมันมันเริ่มไป ขยายความไปแล้ว ว่าเป็นอันนี้เป็นอันนั่นเป็นนั่น เป็นรูป เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นและคืออะไรนั้นน่ะคือความคิดมันไปให้ค่า ถ้าเราเข้าใจปุ๊บมันปอกเปลือกอันนี้ออกทิ้งหมดเลย
ความคิดนะ
ความคิดทีนี้ความคิดมันคิดไปตามสมมุติเพื่อให้ค่าสิ่งนั้นๆเราต้องมาดูความคิด ความคิดนี่มันไม่เที่ยงนะมันผุดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บมันหลุดดับไปปุ๊บปุ๊บหลุดดับไป แต่มันคิดขึ้นมาอะไรมันจะมีเหตุมาจากกรรม กรรมเป็นตัวส่งความคิดมา คือเราไปทำอะไรใช่ป่ะ หนูไปทำพิธี ไปช่วยคนไปนั้นอันนั้นเราทำแล้วพอทำแล้วปุ๊บมันก็เกิดการจำไว้เป็นสัญญาใช่ไหม แล้วเดี๋ยวความคิดมันก็ผุดขึ้นมาเพื่อจะให้ไปทำตรงโน้นไปฟังตรงนี้ไปช่วยคนนั้น ก็เป็นภพชาติแล้วเป็นภพชาติในจิตแล้ว ใช่ไหม ความคิดผุดขึ้นมาจากกรรมมันเป็นตัวส่ง มันเป็นตัวส่งมา ส่งความคิดโน่นคิดนี้มาทุกคิดเลยกรรมส่งมา ที่กรรมก็คือที่เราไปกระทำไว้นั่นแหละ มันก็จะวนกลับมาให้คิดต่อว่าเรา อยู่มาอะไรทำงานโน่นนี่นั่น มันก็จะจำเรื่องนั้นเรื่องนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวมันก็ส่งให้ความคิดเกิดต่อว่าเราต้องไปทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ต่อเนี่ยก็เรียกกรรมมันส่งความคิดมา และถ้าเราไป ไปยึดถือมันในความคิดเนี่ยนะ พอเราทำปั๊บเรายึดถือปุ๊บว่าใช่แบบนี้ใช่นี่ใช่เป็นใช่เป็นมันก็จะเกิดภพชาติอยู่ในจิตในสิ่งนั้นๆก็ให้เราได้ทำต่อ ให้เราได้สืบต่อก็เรียกว่างานนั้นก็สืบต่อเช่นงานมันก็ต้องสืบต่อไปเรื่อยๆจนทำจบงาน แต่ถ้าเราไปยึดความคิดที่เป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่มันก็สืบต่อความเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเอาไปเกิดใหม่ สืบต่อไม่ใช่แค่ชาตินี้นะสืบต่อไปชาติหน้าเลยส่วนมากคนชอบทำบุญ บุญที่เป็นเป็นวัตถุทานนะนะ
อืมค่ะค่ะ
มันก็ยึดอยู่ในบุญนั่นแหละมันก็สืบต่อ
อืม
ตายไปก็ไปเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ กลับมันก็ทำบุญต่ออีกมันก็ได้แค่บุญ มันก็นิพพานไม่ได้
ก็คือกลับมาต่อยอดคือมาทำบุญเหมือนเดิม
มาทำบุญต่ออีก
อ๋อ
มันก็ได้แค่บุญ
อืม
เออ แม้หนูชอบนั่งสมาธิมันก็สืบต่อของภพแห่งสมาธิก็คือความเป็น พรหม สืบต่ออย่างนั้นนะ
แล้วทำไงถึงได้ไปพ้นสูง
ทำไมนิพพานก็คือนี่ไง
อืม
มารู้จักความคิดไปตามสมมุติที่มันสร้างภพชาติ ที่ทำให้เราไปยึดถือเหตุ ที่ทำให้เราไปเกิดเพราะว่าเรายึดถือไอ้ความคิด แบบเนี้ย ว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นนั้นเราเชื่อมัน แล้วทำให้เรามีภพมีชาติ ในสิ่งนั้นๆ